บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวลัคนาเรืองรัตน์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทระมาโนทานิปะระมีหิจะทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังรัตนังคะโต ปูเชมิรัตนะตะยังธัมมังจาจะรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสุขโมคทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตตะรัตตะเต จันตะลิเขวิมาเน ทีเปรัชเฉจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชละถะละวิสเมยักขะคันทัพพานาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจะนังสาทะโวเม สาธาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสะวนกาโลอายัมพทันตา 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 บทที่สิบ เอ้ย บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคะนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะสุทธิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนะ มะคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะโมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะ สุสีละทิฏฐิง ทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนะยะวะหัง สัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตะเทวะยะถาติทันเต เอกังวินาตติตะ เรสมะสัมภเวนะโลกะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรตยานวิสยังอธิทุสสัทถัง วินยูหิปันทิตะเชเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะลัพพนียัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะ สุวิสุตตปะ <coughs> สุวิสุตัมปิ สมุปปัสสตัง มนะสิสุทธาปสาททานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขขสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปารมังอภิปูชาเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปสนิสยัตถัง สัมมากิเรสมาละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมะนีมะเมวะ ตัสสะหิตังตติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุนามัสสามานาปูชเมจาปิสัสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปริจาริ ยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุ โยจะโยเจทะธัมมวินะยัมหิปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมโย นิตโยสุโพชฌัง ตัสโสปานิสยจายายะอายัมปิโหนตุวัตถุตะเย ปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่สิบ บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุโมหะมาลาปะกัตโถสมะ สามังวะพุทโธสุคโตวิมุตโตมารัสสะปะสา วินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง <coughs> พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะ โชโยวิยะตัสสะสัตถุทัส ทัสสะเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิตยานิโกธัมมะทะรัสสะธารีสตาวโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนา สุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเรสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมาสิละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนมะกะ นะโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เมเหมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตทัสสะรัตนรัตตะยัสสะสาธุกังนะโมโอกามากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะยัสสปิ นะโมการัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวานะโมการุณาภาเวนะสันตุถีโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจเจมัตติ มัตเตติภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจฉะอัฏฐโขจตุนนางสุทธาวสา กายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิอะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตถุสุมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมะ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิก